อ้าววันนี้จะมีเรื่องมาเล่าให้ฟังอีกแล้วนะคะ มีเรื่องมาเล่าให้ฟังอีกแล้ว ขอพูดถึงท่านนายกหน่อยนะคะ ปกติดวงของท่าน จะต้องเข้าโรงพยาบาล ที่นั่งให้ท่านดูนะ ท่านเข้าตอนนี้ดีแล้ว เพราะว่า <coughs> ถ้าเข้าหลังจากนี้ไปไม่ดี ท่านไม่รู้ท่านเกิดเดือนอะไรนะท่านเข้าเดือนนี้ดีแล้วเข้าตอนนี้ดีแล้ว เพราะดวงท่านต้องเข้าโรงพยาบาลอยู่แล้ว ดีแล้วที่เข้าตอนนี้ เพราะที่นั่งดูเนี่ยนะเรามานั่งดูแต่คนอื่นเขาจะดูไม่รู้นะแต่ถ้าเรานั่งดูเนี่ย ดวงท่านต้องเข้าโรงพยาบาลถ้าเข้าตอนช่วงเดือนนี้จะดีมาก แต่ถ้าเข้าเมษาพฤษภาไปแล้วไม่ดีสมมุติถ้าเข้าหลังเลือกตั้งไม่ดีต้องเข้าตอนนี้ดีแล้วเพราะว่าจะได้ฟาดเคราะห์ไป ที่เรานั่งให้เนี่ยนะเรานั่งในให้นั่งให้บ้านเมืองอยู่แล้วพอนั่งให้บ้านเมืองอยู่แล้วเนี่ยดวงทั้งหลายเนี่ย องค์เทพทั้งหลายท่านก็จะบอกมาเลยว่าตอนนี้ดวงเป็นอย่างนี้อย่างนี้ ท่านเข้าตอนนี้ดีที่สุด ให้ท่านนายกสวดคาถา ชินบัญชรนะคะ วันละ108จบก็ได้ ให้สวดทุกวันนะคะที่อยู่โรงพยาบาลให้สวดทุกวันเลยนะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกปักรักษาอยู่แล้วค่ะท่านเข้าโรงพยาบาลตอนนี้ดีที่สุด ดีที่สุด ถ้าเข้าหลังจากนี้ไม่ดี เข้าตอนนี้ออกมาชนะนะคะ <laughs> ถ้าชนะทุกอย่างชนะทุกอย่างเลยค่ะ ให้สวดมนต์ให้สวด คาถาชินบัญชรนะคะ แล้วก็อย่าลืมสวดธรณีสารด้วยนะ เผื่อมีของลมพัดลมเพ ที่อยากออกเนี่ยจะบอกว่า หนังสือพรหมชาติมันมีธรณีสารอยู่ ให้ท่านสวด9จบ เผื่อมีลมพัดลมเพนะคะ ต้องเชื่อเรื่องพวกนี้บ้างนะคะไม่ใช่ว่าหัวสมัยใหม่ไม่เชื่อต้องเชื่อเรื่องพวกนี้บ้างนะคะ มันมีลมพัดลมเพอยู่นะคะท่าน ให้สวดธรณีสารนะ9จบ3วัน แล้วก็สวดคาถาชินบัญชรทุกวันทุกวันนะคะ คาถาชินบัญชรสวดวันละ9จบก็ได้แต่ว่าธรณีสารนะให้สวด3วันสมมติว่าอย่างถ้าดูดิฉันอยู่ตอนนี้นะ ให้สวดตั้งแต่วันนี้ ถ้าดูอยู่ใครดูอยู่ก็บอกนายกด้วยนะหนังสือพรหมชาติมันมีธรณีสารอยู่ให้สวด เผื่อมีลมพัดลมเพนะคะ มีสิ่งไม่ดีอยู่ ดวงของท่านจะต้องเจอของพวกนี้ไง คนดีก็มีคนไม่ดีก็ เวลาเราไม่รู้ว่าเราไปสถานที่อย่างนั้น คนที่เข้ามารับมากอดเราเราไม่รู้ว่าเขามีของหรือเปล่า ดวงเราเจอพอดี ขอฝากแค่นี้ค่ะเพราะท่านเป็นคนของประชาชนเราก็มีสิทธิ์พูดได้ใช่ไหม เราก็เป็นประชาชนที่รักท่านใช่ไหมเราก็มีสิทธิ์พูดได้ว่า ลมพัดลมเพมันมีนะคะให้สวดธรณีสารนะคะท่านนายก ฝากแค่นี้แหละค่ะ ใครดูอยู่ก็บอกท่านด้วยนะ เป็นห่วงนะคะเพราะว่าท่านต้องทำงานเพื่อชาติ ท่านก็เป็นบุคคลสาธารณะเราก็มีสิทธิ์พูดได้ว่าเราเคารพนับถือท่านอยู่ ขอบคุณนะคะ